สวัสดีค่ะ วันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เราจะมาพาคุณลูกค้านะคะ ชมรถตู้สวยๆนะคะ ในบรรยากาศตอนกลางคืนดูนะคะว่ารถแต่ละคันนะคะ ระบบไฟสวยงามแค่ไหนค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีรถนะคะ แต่งเสร็จใหม่หลายคันเลยค่ะ อ่าอย่างคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด เครื่อง สามพัน นะคะนี่ค่ะ ออปชั่นนะคะ สวยๆทุกคันเลยค่ะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ มีลิ้นหน้านะคะนี่ค่ะ ระบบไฟสวยงามมาก วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะคะ เราพาชมนะคะ รถที่แต่งเสร็จใหม่ๆ แต่ละคันให้กับคุณลูกค้าได้ชมดูค่ะ นะคะเบาะ วี ไอ พี สามแถวนะคะ ค่ะ สวยงามทุกคันค่ะเนี่ย มีกล่องกล่องกลางนะคะ ที่เท้าแขนนะคะ คอนโซลเกียร์ จอ Android สิบ นิ้วนะคะ เราก็ใส่แบบจอใหญ่ๆให้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบ สิบเจ็ดจุดสิบแปด ค่ะ อย่างคันนี้นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ปี สองพันสิบห้า เห็นไหมคะ แต่ละคันนะคะ ออปชั่นแน่นๆทุกคันเลยค่ะ นะคะระบบไฟสวยงามนะคะ คันนี้ก็ปี สองพันสิบหก ค่ะ คุณลูกค้าสนใจคันไหนสอบถามได้นะคะ อย่างคันนี้ค่ะ ปี สองพันสิบห้า ค่ะ สีขาวนะคะ แต่ง วี เต็มค่ะ นะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเห็นระบบไฟที่สวยงามอย่างนี้ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะ ระบบไฟก็สวยงามมาก เป็นเบาะสี่แถวนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ค่ะ นี่นะคะ ใส่แม็กขอบ สิบแปด นะคะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์ เป็นโทนสีครีมนะคะ ระบบไฟสีเหลืองเวลาเปิดแล้วนะคะ มันก็จะแบบว่าสวยงามเข้ากับภายในมากๆเลยค่ะ นะคะ มีจอ Android เจ็ด นิ้วค่ะ ทีวีนะคะ เครื่องเสียงนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าปี สองพันสิบแปด ฟรีดาวน์ค่ะ คันนี้นะคะ คันนี้ก็สวยงามค่ะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ นี่นะคะ ป้ายฟ้าตั้งแต่แรกค่ะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เราแต่งแบบใหม่มานะคะนี่ค่ะ บันไดมีไฟสวยงามมากเป็นโทนสีครีมตัดกับดำนะคะด้านหลังจะเป็นสีดำ กันเปื้อนได้นะคะ นี่ค่ะคันนี้นะคะเป็นซีรีส์เก้ายนต์เจริญค่ะหลังคา วี ไอ พี นี่สุดหรูนะคะสุดหรูมากๆทีวีจอสไลด์ไฟฟ้าค่ะ คอนโซลมีไฟ ผ้าม่านอย่างสวยเลยนะคะนี่ค่ะ แผงประตูหุ้มหนังนะคะแบบมีไฟค่ะ สวยงามมากๆนะคะ วีเต็มค่ะ ที่เท้าแขนนะคะ ออปชั่นแน่นๆทุกคันค่ะ นี่นะคะ ตู้ซับดอกสิบนิ้วค่ะ สนใจแบบไหนนะคะแคปรูปนะคะมาสอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะเดี๋ยววันนี้จะตีจะพาดูโดยรวมนะคะ ค่ะคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะที่สวยงามมากๆปี สองพันสิบหก เช่นกันค่ะ แต่ละคันนะคะก็จะมีความโดดเด่นแล้วก็แตกต่างกันนะคะคุณลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ ก็เลือกแบบนั้นได้เลยค่ะ นี่นะคะ ออปชันนี่ก็แต่ละคันจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะเราใส่ให้เต็มๆกันเลยค่ะ ที่นี่ไม่ห่วงเลยนะคะเรื่องออปชันนะคะ เราจัดให้แบบว่าลูกค้าแทบไม่ต้องขอเลยค่ะ นี่นะคะระบบไฟนะคะเป็นลายท้องฟ้าค่ะ เป็นอะคริลิกทั้งแผ่นเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบแบบว่า แสงสีเยอะเกินไปนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ทีวีจอสไลด์นะคะนี่ค่ะ สวยงามทุกคันนะคะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟนะคะการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ นี่นะคะเบาะ วี ไอ พี สามแถวเก้าที่นั่งนะคะ คันนี้จะเป็นทะเบียนนี้นะคะคุณลูกค้า ป้ายฟ้านะคะป้ายฟ้าตั้งแต่แรกนะคะนะคะ สวยงามทุกคันคันนี้นะคะ เพิ่งแต่งหลังคาเสร็จนะคะยังไม่ได้ลงนะคะยังไม่ได้ลงเบาะนะคะนี่ค่ะหลังคาสวยนะคะ แอร์ไมโครบัสทุกคันค่ะถ้าการแต่งใหม่นะคะเราจะลงเป็นอุปกรณ์ชุดแต่งต่างๆเนี่ยเป็นของใหม่หมดเลยนะคะคุณลูกค้ามีแต่ตัวรถเท่านั้นนะคะที่เดิมๆค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะเราใช้ของดีนะคะเราใช้ของดีนะคะ เราจัดออปชันให้เต็มๆทุกคันนะคะแทบจะไม่ต้องให้คุณลูกค้าขอเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวพาชมเกียร์ออโต้ค่ะ นี่นะคะ เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะคะ ดูนะคะเราใส่ออปชันให้แน่นมาก สวยงามพร้อมใช้เลยค่ะ นี่นะคะ ระบบไฟนะคะเป็นลายปลาคาร์ฟค่ะ มีปลาคาร์ฟอยู่สี่ตัวนะคะ เปลี่ยนสีได้ระบบไฟเปลี่ยนสีได้นะคะ เราจะมีรีโมทนะคะ ให้คุณลูกค้าไว้ควบคุมระบบไฟนะคะ ชอบสีไหนชอบแบบอ่อนแบบเข้มนะคะ ปรับได้เลยค่ะ นี่นะคะเกียร์ออโต้ค่ะ ตอนนี้เกียร์ออโต้เราค่อนข้างจะมีน้อยนะคะ คุณลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามาชมมาทดลองขับได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศในค่ำคืนนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ ค่ะ สนใจแบบไหนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ทักทายกันมาได้ค่ะ หรือว่าจะคลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวตีส่งรูปพร้อมรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ หรือว่าจะปรึกษาเรื่องเอกสารต่างๆนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ เรามีรถสวยๆแบบนี้นะคะ ไว้ให้คุณลูกค้าได้เลือกชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะ